สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดั๊กเวิร์ธ สว.สหรัฐเชื้อสายไทยจี้รัฐบาลไทยรับฟังเสียงประชาชนโดยเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐและสวอีก 7 คนหนึ่งในนั้นคือลัดดาแทมมี่ ดั๊กเวิร์ธ สวอเมริกันเชื้อสายไทยเปิดอภิปรายในประเด็นความเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยโดยเน้นย้ำพันธกรณีของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมในประเทศไทยบ๊อบเมเนเดสหนึ่งในสมาชิกของคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐกล่าวว่าเป็นเรื่องสำคัญที่วุฒิสภาสหรัฐจะยืนหยัดร่วมกับขบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทยกลุ่มผู้ประท้วงไม่ได้ต้องการปฏิวัติแต่เพียงแค่โหยหาการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประชาธิปไตยในระบบการเมืองของประเทศเขาเราขอส่งข้อความที่ชัดเจนว่าสนับสนุนเสรีภาพในการพูดและเสรีภาพในการชุมนุมในประเทศไทยและขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอย่าใช้ความรุนแรงหรือคุกคามโดยไม่จำเป็นสหรัฐจำเป็นต้องแสดงความชัดเจนต่อคนไทยและประชาคมระหว่างประเทศว่าพันธมิตรและความร่วมมือระยะยาวกับไทยจะยังคงอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศและเคารพซึ่งกันและกันต่อหลักการประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานและหลักนิติธรรมเมเนนเดสกล่าวส่วนดิกเดอร์บินระบุว่าวันนี้ทั่วโลกกำลังจับตามองช่วงเวลาที่คนไทยกำลังเรียกร้องปณิธานประชาธิปไตยแบบเดียวกับที่พวกเราชาวอเมริกันยึดมั่นในคุณค่าอนาคตทางการเมืองของพวกเขาถูกกำหนดผ่านการเจรจาอย่างสันติไม่ใช่ความรุนแรงหรือการคุกคามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงของนักเรียนและเยาวชนที่กล้าหาญจำนวนมากสมควรได้รับความสนใจด้านลัดดาแทมมี่ดั๊กเวิร์ธกล่าวว่าในฐานะคนไทยอเมริกันผู้ต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิในการประท้วงอย่างสันติในบ้านเกิดตนเองรู้ดีว่าทั้งความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทยตลอดจนสิทธิในระบอบประชาธิปไตยของทุกคนมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาและปกป้องประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับสหรัฐทั้งในแง่ของความมั่นคงและเศรษฐกิจและคนไทยมีประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจในการปฏิรูปประชาธิปไตยขอให้ผู้นำไทยรับฟังประชาชนและเคารพหลักการประชาธิปไตยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ